นี่คือต้นที่จะเปรียบเทียบกับคลิปออมเงินออมทองให้ดูนะคะ ต้นนี้นะคะ ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเขาเป็นออมทองนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ใบเขานี่นะคะ หนึ่งก้านใบเนี่ยค่ะ หนึ่งก้านใบเห็นไหมคะ เขาจะมีสามใบ หนึ่งก้านใบเขาจะมีแยกออกไปสามใบ อันนี้ก็จะแยกสามใบนะคะ ต้นนี้นะคะ โคนอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้เขาเลื้อยขึ้นมาบนต้นมะม่วงนะคะ เลื้อยขึ้นมาต้นมะม่วงนะคะ ลักษณะของเงินไหลมาก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ที่เป็น อันนี้เป็น เป็นใบ เข้มเพราะว่าตากแดดนะคะ ตากแดด ซึ่งเราก็เข้าใจเหมือนหลาย ๆ ท่านนะคะว่าต้นออมเงินออมทองที่ให้ดูเมื่อคลิปก่อนเนี่ยจะเลื้อยนะคะ อันนี้คือเลื้อยค่ะ นี่นะคะให้ชม นี่คือเลื้อยชัดเจนเลยนะคะ เลื้อย เลื้อยขึ้นหลังคาแล้วค่ะ แต่ว่าลักษณะใบเนี่ย ขอย้ำว่าอันนี้คือเรา อันนี้คือถ่ายทอดจากต้นที่บ้านนะคะ ต้นที่บ้านแล้วก็ถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงที่เราปลูกไว้ระยะหนึ่งนะคะ ซึ่งต้นนี้คือเลื้อย แล้วใบก็ไม่เหมือนกับต้น เมื่อสักครู่ที่ให้ดูในคลิป คลิปที่ชื่อว่าออมเงินและออมทองนะคะ สวัสดีค่ะ